สวัสดีครับผมทักทายกัน บรรยากาศของ วันนี้วัน อังคารแห่งชาติครับ มาสายครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับมาตอนเที่ยง วันนี้กะจะมาทดสอบเหยื่อปลาสวายแล้วก็มี ปลารวมนะครับตอนนี้ตีปลารวมลงไปแล้วนะฮะวันนี้ใช้สองหลังครับผมมาแล้วครับโอ้ยสวายสวายสวาย โอ้ยไม่น่าเปิดแรงเลย ทันแล้วครับทีนี้ อยู่ไหม โอ้โหต้องใจเย็นๆโอ้โห โอ้โห บ้านถ่ายมือถือให้หน่อย โอ้โอ้ย เฮ้ยใหญ่มาก สวายมาแล้วครับเพื่อนๆอยู่ไหมอยู่ไหมมาแล้วมันอ่อนอยู่ มันไม่ดึงแรงได้อยู่ มันยอมอยู่ โอ้ดึงซะ ขาหลุดเลย กับเบ็ดตกน้ำ ต้องใจเย็นๆครับ คุ้มแล้วครับวันนี้ <laughs> น่าจะสวายพี่ นี่ถ้าไม่ได้ขนมปังพี่เขาไม่ได้ดึงแน่ปลาสวายวันนี้ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ จะอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้โหดึงซะเบ็ด
สวายหรือยี่สกนะ
น่าจะสวายมันแรงเยอะกว่ายี่สก โอ้
เป็นสดออกแรง
ยังไม่เห็นตัวเลยครับเพื่อนๆ
ยี่สกยี่สกยี่สก
ยี่สกใหญ่ครับ ยี่สกหรือสวาย
เหมือนยี่สกนะมีเจ็ด
อ่ะ
แดงด้วย
มาเลยครับมา <laughs> มาดูใกล้ๆกัน โอ้โหยี่สกใหญ่อยู่ไหมอยู่ไหม เฮ้ย โถ่ นึกว่าสวาย ครับเดี๋ยวครับอยู่นะโอ้ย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  ใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็นๆเบ็ดเล็กเบ็ดเล็กใจเย็นๆ ใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็นๆ อ่ะ <laughs> โอ้ อยู่แล้วครับ
โอ้ใส่นี้ถือว่าสวยอยู่
สวยสวย โอ้ยมาแล้วครับ หมากแรกแหกมัน <laughs> โอ้ ถือว่าไซส์ใหญ่ครับเพื่อนๆ โอ้โหแล้วกินลึกด้วย อันนี้ใช้ 0.8 ด้วยครับ ตายแล้ว หมดสิทธิ์ เดี๋ยว ขอไอ้ ตัวปลดปลากัน อุปกรณ์เยอะ โอ้โหเข้าลึกเลยครับ ที่ตกไซส์นี้มาแล้วครับ ไซส์นางฟ้าไซส์นางฟ้า โอ้ย จะปลดลูกจะปลด <laughs> เดี๋ยวนะ ไหนอ่ะ หนักกว่าเดิมอีกที่นี่ นึกว่าสวาย ดึงแรงมากเมื่อกี้ นานพันอีก เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห มาแล้วครับ สวยๆครับผมยี่สกครับยี่สก ไม่อายเขาแล้วครับ <laughs> พอๆกับปลาสวายเลยเดี๋ยวมาลุ้นสวายต่อครับ จันหรือเปล่า รู้ปลานิลแน่ แต่มันตามเลย นวลจันทร์นวลจันทร์ ตำรวจแน่เลย นวลจันทร์นวลจันทร์ น่าจะปลานะ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย้อนนานๆกว่าจะคุ้มครับไซ โอ้โห ใหญ่ใหญ่ ไซส์นี้ถือว่าใหญ่ครับ ไซส์ครับเพื่อนๆ ถือว่าใหญ่ครับ
แต่อันนี้ไซส์2
โอเคครับ โอ้โอเค
โอ้แต่ว่ากินไส้อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนแนะนำตัวเอง
สวัสดีครับน้องนนท์นะครับผมน่าจะรู้จักนะครับเพราะออกช่องอาจารย์แมนเยอะ
เยอะมากออกทีวีก็บ่อย ตอนนี้จะออกพัดลมแล้วครับพ่อจะออกพัดลมให้
ออกแฟนให้
น้องผ้าขาวม้านะครับตอนนี้กำลังมาแรง วันนี้ได้หรือยังได้กี่ตัวแล้วเพิ่งมาถึง
ไม่รู้ครับเพิ่งมาถึงครับผม
เพิ่งมาถึง พอดีโทรมา ก็เลยดึงตัวมาฉับพลันลุงชายแกอู้ครับวันนี้ลุงชายตื่นไม่ไหว ลุงชายน็อก ก็พอดีน้องนนท์มาถึง เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าน้องนนท์จะได้ดึงปลาไหม <laughs> เมื่อกี้ดึงมา2ตัวแล้วครับตัวประมาณโลกว่าๆ2 โลนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่นะครับเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆวันนี้เสียง เครื่องสูบน้ำดังมากครับอัดคลิปลำบากเลย จะขาดไหมเนี่ย น่าจะตัวใหญ่ มาลุ้นกันลุ้นกัน ได้
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
โอ้ มาแล้วปลาอะไรเอ่ยอู้สวายโอ้ เดี๋ยวเอาที่ตักที่ตักลงมาเลยพี่โอ้โห สวายครับสวาย โอ้ ใหญ่ด้วย อยู่ไหนอยู่ไหน 0.5ด้วย เสียวครับเสียว โอ้ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะ เบ็ดเล็กด้วยเบาๆเบาๆ ปล่อยก่อนปล่อยก่อน อ่อนก่อนอ่อนก่อน มาแล้วพี่มาแล้วครับ ดึงเบ็ดถอยเลยดึงเบ็ดถอยเลยครับเรียบร้อย แม่ เอา <laughs> โอ้มาแล้วครับแม่
แต้มแรกมาแล้วขอบคุณครับ
สวายมาแล้วครับ คุ้มแล้วครับคุ้มแล้วครับวันนี้เบ็ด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  <laughs> วันนี้คุ้มแล้ว
ใหญ่
ปลาอะไรเนาะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่เหยื่อสวายนะ ยี่สกหรือเปล่าเนี่ย ปลาอะไรเอ่ย ตรงมันใกล้ๆกันแรง โอ้ยขาดปลาดุก
ปลาดุก
ว่าแล้วไง ขาด เฮ้ยปลาดุกครับเพื่อนๆขาดเลย
ปลาดุกใหญ่ด้วย
ว่าแล้วมันดึงแปลกๆ เนี่ยวันนั้นได้มาตัวหนึ่ง แบบเดียวกันเลย นึกว่าสวาย มาแล้วมาแล้วอุ้ย ตาย อู้ มาแล้วครับ ไซส์เดิมอีกแล้ว ไซส์เดิมอีกแล้ว มาแล้ว นี่ ยังไงก็ขึ้นครับ โอ้เอา หลุดไหม <laughs> หมดปัญญาเลยครับเอา เอ๊บโอ้ แหม โคนเต็มเต็ม สบายเข้าดีครับวันนี้ ต้องนอนได้ดึงหรือยังเนี่ย
ยังครับ
<laughs>
มาก็
โอ้ย
30 นาทีนะ ครึ่งชั่วโมง
มาได้เดินทางมาครึ่งชั่วโมงมาแวะหาก่อนที่จะไปงานต่อ
ติดตามต่อไปครับ
ติดตามตอนต่อไป ป้าเขามาจะดึงพัสวายได้ไหม
เอาผ้าขาวม้าลงเลย
เหรอ ให้มีอิทธิฤทธิ์ไม่ใช่เหรอ
มีครับผม
ลองใช้อิทธิฤทธิ์
อยู่ในจอนะฮะมีเลยนะครับผม
เอาละ ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว
ครับ
ลองท่าทางแสดงอิทธิฤทธิ์
ท่าทางนะ
<laughs> ทำยังไง
แค่ท่าทางใช่ไหม
ท่าทางให้ปลากินเบ็ดเขาทำยังไงต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ท่าทางด้วย ทำให้ปลากินเบ็ด <laughs> อ๋ออย่างนั้นเนี่ย <laughs> สาธุสาธุกินเถอะ
โอ้ สาธุ
ขอเถอะขอเถอะ <laughs> เอาไปขอคนปั้นเหยื่อด้วยนู่นไปขอคนปั้นเหยื่อสาธุสาธุให้ปลากินด้วย ให้ปลาสวายกิน <laughs> มาดูกัน <laughs> สาธุให้ปลากินเหยื่อแบบนี้
สาธุให้ไปเหยื่อ
ให้ปลาสวายกิน
สาธุให้ไปเหยื่อไปสวายกูบักเบิ้มเลยเด้อ
<laughs> เพียงเพียงเพียงด้วย
นี่นะแบบนี้ครับ
ลงของด้วยลงของด้วย <laughs> โอ้ย
ดึงลอกเลยฮะ
เอาหายไปเลย ไซส์เดิมอีกแล้ว
โอ้
ดูได้ดูได้
ลากมาแล้วลากมาแล้ว นี่เลยฮะ จับหางขึ้นมาเลย
หมดปัญญาเลยครับ โอ้ แหม โดนเต็มเต็ม
สุดยอด นี่ครับคนตัก
เลอะเลย อยู่ครับอยู่ครับมาโอ้ยปลานิลแน่เลย <laughs> หลุดแล้ว เอายัง น้องนนท์บอกยังเอา ปลาอะไรอ่ะ ปลานิลหรือเปล่า
ปลากระดูด
เอาลงไปลงไปตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ปลายี่สก <laughs> ปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์อ้าวโอ้ตัวใหญ่อยู่ โอเค ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เป็นไงฝีมือน้องนนท์ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ในที่สุดก็ได้ปลาอันนี้เขาเรียกปลาอะไร
ยังสวยเลยอ่ะ
ปลายี่สกไหม นวลจันทร์ใช่ไหมแบบนี้ นี่สวยสวยเอาถ่ายใกล้หน้าตัวเองหน่อย นี่เป็นไงเป็นไงไม่ธรรมดา <laughs> เดี๋ยวถือแป๊บนึงวันนี้น้องนนท์เดินทางมาจากไหนลูก
ได้ เดินทางมาจากสกลโดยตรงเลยครับผม
สกลนครโอ้ มาถึงกี่โมงบ่ายสาม
มาถึง ครับผมประมาณนี้ฮะ
<laughs> ตกปลามา ตกปลามาประมาณ2 ชั่วโมง
ครับ
ได้สวายตัวหนึ่งปลายี่สก ไซส์2 โล
ครับผม
2 โลกว่าตัวหนึ่งปลาตะเพียนไซส์2 โลตัวหนึ่งแล้วก็ปลายี่สกที่น้องนนท์ตกได้ล่าสุดอีกตัวหนึ่ง
บ้านนวลจันทร์นะครับ
ปลานวลจันทร์อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
ไซส์โลนะครับก็ถือว่า คุ้มและมาจากสกลนครกลับไปไม่เสียเที่ยว
ครับผม
โอ้
ครับผม
ก็ ฝากติดตามผลงานนี้น้องนนท์มีผลงานอะไรลูก
ช่วงนี้มีงานละครของช่องวัน31ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมต้อง
แน่ เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
รอติดตามนะฮะก็ จะมีเรื่องคู่พระคู่นางแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็
คู่พระคู่นาง
เหมันตะวันรอนนะครับผม
เหมันตะวันรอน
นะครับผมแล้วก็ อาจจะมีช่อง3นะครับผมช่อง3 เรื่อง
ช่อง 3
จำไม่ได้เลย <laughs> ว่าชื่อเรื่องมันจำยากมากเดี๋ยวค่อย
นะ
จะแจ้งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยแจ้งนะครับผมหลายเรื่องนะครับผม
อ๋อ หลายเรื่องหลายเรื่อง แล้วทีนี้
ผู้บ่าวสุดซ่าและอีหล่า
ครูบ่าวสุดซ่า
ผู้บ่าวสุซ่ากะอิหลาขาซิ่งนะครับผม
แน่ ช่อง 3ใช่ไหม
ช่อง 3 นะฮะใช่
ล่าสุดได้ดูละครเรื่องบ้านโชคดีตอนอะไรครับ
ตอนผีพนันนะครับผม
ผีพนัน
นะ
ทราบว่าพ่อคนที่รับบทพ่อนี้ติดพนันใช่ไหม
ติดพนันครับผมทั้งพ่อทั้งแม่เลยฮะ
โอ้โห
แล้วก็จะมีลูกน้องนะครับผมเป็นลูกอันนี้ก็จะมีลูกน้องด้วยนะฮะ
แต่ดูในหนังนี่ผีรักน้องนนท์นะ
ครับผมพีรักนนท์ฮะแต่ไม่รักพ่อแม่ฮะ
<laughs> น้องนนท์เป็นเด็กดี ไม่รักพ่อแม่นะ
จะเอาชีวิตไปซะแล้ว
เดี๋ยว รอไปดูกันนะครับใน
ครับผม
เรื่องอะไรครับ
เรื่อง ถ้า ใกล้จะ on air ตอนนี้ก็สัตว์เสือนะครับผมทางช่องโมโนนะครับ 29
สาบเสือ อู้ ตอนนี้ปลามันกำลังขึ้นมาสาบเสือมากเลยครับตอนนี้ <laughs> มันยั่วมากเลยครับแต่มันไม่กินเบ็ดครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันอยู่
ครับผม ครับผม
ก็ฝากติดตามผลงานน้องนนท์สกลนครด้วยนะครับ
ครับผม
เร็วๆนี้ก็ ผลงานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
แมรี่มีรักนี้มีคำตอบนะฮะเร็วๆนี้กับ
นะครับผม
เล่นเป็น พระเอกตอนเด็กนะฮะ คู่กับใครเอ่ย เดี๋ยวยังไม่บอกว่าใครนะฮะอาจจะเป็นน้องเอมี่ <laughs> นางเอกตอนเด็ก ฝากผลงานไว้แค่นี้ครับผมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ฝากเพลงที่น้องนนท์จะ cover นะครับใกล้จะออกแล้วนะครับผมช่อง
ใกล้จะ on air แล้ว
PO Music นี่แหละครับ
รอให้ซ่อมคอมเสร็จก่อนนะ <laughs> ตอนนี้คอมอาจารย์พังครับ
<laughs> คอมอาจารย์พังนะครับ
<laughs>
ก็ต้องรอโอ้โห
ครับผม พี่เขาขนกลับแล้วดูสิ
นินทั้งนั้นเลย นะครับผม
ล้วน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 
ก็ ขอปิดท้ายไว้แค่นี้นะครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ อยู่ผู้ใหญ่อยู่ แล้วทำไมมันไม่ร้องวะ มันไม่ร้องมันไม่ร้อง อยู่ไหม หลุดแล้วมั้ง หลุดเอาอยู่ มันมาตามแรง น่าจะยี่สกเล็กยี่สกแว้นแน่เลย ไม่ยี่สกก็ตะเพียน แต่มันไม่ยอมขึ้นเหนือน้ำ น่าจะไม่ใหญ่ มันไม่สู้ ยี่โศกแว้นเห็นว่าแล้ว
กัน
<laughs> นวลจันทร์แว้น เพราะว่ามัน ถ้าปลานิลนี่ตีลังกาหงายท้องแง้วแง้วแง้วมาเลย
ได้ครับ
อยู่ไหม อยู่ไหมเอ้าเบาไป คือใหญ่สวายเนี่ย มาจริงๆด้วยเว้ย สวาย
เปิดหน้าลอกให้
มาจริงๆครับ
เปิดหน้าลอกให้มันสักหน่อยเดี๋ยวเบ็ดจะง้าง ให้มันไปเลย
ได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห
มันสวนทีเดียวเบ็ดง้างเลยนะบอก
แรงเยอะครับสวายตัวนี้แรงเยอะ10 โลบ่เนี่ย มาแล้วครับเพื่อนๆบิ๊กหวายครับบิ๊กหวาย โอ้โหดึงเบ็ดแทบจะตกน้ำ มาแล้วครับ
ตักแน่ตัวนี้ตักแน่
เหมือนเขาจะยอม รู้ได้ยังไงว่ามันจะกิน <laughs> คนตีเบ็ดนี่เก่งเว้ย มา เข้ามาครับเข้ามา โอ้โหต้องใจเย็นๆครับเพื่อนๆแรงมันเยอะครับ
เดี๋ยวหน้าลอก ถ้ามาใกล้ๆฝั่งเปิดหน้าลอกก่อน
เปิดหน้าลอกเดี๋ยวมันดิ้นหลุดใช่ไหม
ติดตาเล็กด้วย
อันนี้เป็น 0.8 มาแล้วครับ
ยืนเลยไม่ต้องให้ไปยืนเลย แค่เปิดหน้าลอกแค่นี้ เวลาจะออก
โอ้ย โอ้ย โอ้โห ตายแล้ว แรงเยอะไปไหนเนี่ย
ไปตรงนู้นเป็นตอ
ต้องช่วยต้องดึงช่วย อุ้ย เฮ้ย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 
ตั้งไว้ก็พอแล้ว ตั้งครับอย่างนั้นเลยครับเดี๋ยวมันก็มา
มันจะไปหาต่อสิ
เดี๋ยวมันก็มาตั้งไว้เลย เดี๋ยวมันก็มาทางนี้ ถ้ามันไปไม่ได้เดี๋ยวมันก็งู
โอ้ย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 ใหญ่จริงตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กลัวมันจะลงไปตอไง
ตั้งเลยตั้งเบ็ดไว้ตั้งอย่างนั้นเลยไม่ต้องยอม ตั้งเลย
เป็ดจะอ้าไหม
ไม่อ้า ปล่อยก่อนไม่ต้องกอเข้ามาตั้งไว้เฉยครับ
ให้มันยอมก่อนนะ
ให้มันมาฝั่งนี้
โอ้โหแรง
ตั้งเลยไม่ต้องยอมมันตั้งไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวลอกเราช่วยเอง เพราะเบ็ดมันอ่อนอยู่แล้ว ไม่ง่ายแน่นอน
โอ้โห ตายแล้ว แรง นี่แหละครับเพื่อนๆสวาย หลังนั้นอย่าเพิ่งกินนะ
เมื่อกี้สอนแล้ว
ขอตัวนี้ขึ้นมาก่อน
เมื่อกี้สอนแล้ว
<laughs> ขอตัวนี้ขึ้นมาก่อน โอ้โหแล้วมันไม่ยอมด้วย
ยืนเลยยืนที่เดิมเลย
ขออย่าให้เป็นไอ้นี่แล้วกัน พอขึ้นมาแล้วเป็นอะไรนะปลาจีน เอ้ย
ไม่น่าจะใช่ปลาจีนหรอก
มาแล้วครับ มาใกล้ๆครับเพื่อนๆมาดูกัน โอ้ตัวนี้แรงเยอะมากครับเพื่อนๆลอกเอาไม่ขึ้นเลยครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหน ไม่ยอม และเบ็ดเล็กเลยครับ 0.8
ปั่นไปเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ เบาครับเบา
เฮ้ยยี่สกหรือเปล่าวะ
สวายสวาย
ว่าถึงยี่สก
ในที่สุดก็ได้สวายอีกตัวแล้วครับ มาเลยพี่ตักมาเลย เขายอมแล้วเขายอมแล้ว
ต่อมาเลย
มาแล้วครับเอาวางไว้เลยปึ๊บ
โกงด้วยโกงด้วย
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห เรียบร้อยครับ มาแล้ว บิ๊กไวบิ๊กไว โอ้ติดสองเลยครับ เอ้ย
ระวังสะบัดปักนะครับข้างบนวัว
ติดสองเลย
แตกแล้วแตกแล้ว รอมาทั้งวันวันนี้แตกแล้ว
แตกแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ สุดยอด มาอีกแล้วครับท่านโอ้โหวันนี้สุดจริงๆขอบคุณเหยื่อพิเศษจากน้องก๊อฟด้วย สุดยอดจริงๆได้สูตรเหยื่อดีแล้วครับต่อไปจะไปใส่ปลาสวายให้ดูครับ นี่ครับหน้าตาน้องก๊อฟเจ้าของเหยื่อสูตรเด็ดมาล่าปลาสวายวันนี้ครับ
ขอบคุณ
น้องนนท์สกลนครพลาดแล้วครับกลับก่อนไม่ได้ดึงปลาสวายเลย วันนี้ดึงปลาสวายเหนื่อยกันเลยครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเหยื่อดีๆเดี๋ยวไปดูเหยื่อหน่อยนึงนี่ครับที่เราใช้ตกปลาสวายกันวันนี้ ถึงกับหอบครับเพื่อนๆดึงขึ้นดึงขึ้นครับโอเคเลยโอ้สูตรเหยื่อ อันนี้อีกหน่อยก็เดี๋ยวจะ แนะนำต่อๆกันนะครับ ก็ใครที่มาหมายนี้เป็นหมาย บ่อนมนะครับบ่อนมบางวัว ก็ถ้าวันปกติเท่าไหร่นะ
ช่างออกครับ
วันปกติ90 บาทช่างออกคันละ3 โลใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ครับ
ถ้าเป็นวัน เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็90 บาทออกฟรี
คันละ 90 ครับ
แล้วก็ส่วน เขาเรียกว่า วันธรรมดาถ้าจะเหมาก็120 บาทต่อคัน
ใช่ครับ
เอาปลาออกไม่อั้นครับ โอ้แต่คุ้มครับปลาสวายเยอะมากที่นี่ก็แนะนำเพื่อนๆมาตกปลากันครับสนุกสนุกแล้วก็ ไม่ค่อยมีคู่แข่งเนาะ
ครับ
เพราะว่าที่นี่มันเคี่ยวใช่ไหม
เพราะว่าวันนี้ ใช่ครับ
เขาบอกว่าบ่อนี้เคี่ยวมากแต่ยอมรับเหยื่อของ น้องชายสุดหล่อด้วยสุดยอดจริงๆ
ครับขอบคุณครับ
ปลากินนี่ ไม่มีพลาดเลยโยนลงไปคือขึ้นมาถ้าปลากินนี่คือถือว่าตัวใหญ่มาก ตั้งแต่ปลายี่สกปลา ยี่สกปลานวลจันทร์แล้วก็ปลานิล
จัน ปานิน
แล้วก็ปลาอะไรนะปลาสวาย
สวาย
กินทุกชนิดจริงๆครับวันนี้เพิ่งเห็นผลงานแล้วก็เดี๋ยวผมจะนำสูตรนี้ไปปรุงแล้วก็ลองไปตกกับ หมายอื่นๆนะครับเดี๋ยวรอดูว่าหมายต่อไปเราจะไปหมายอะไรบ้างน้องนนท์กลับไปก่อนซะแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในทริปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามในเทปหน้าว่าเราจะไปตกที่ไหนกันขอบคุณน้องก๊อฟด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับใครดูคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ส่งงานครับผู้ชม จะส่งงานหรือจะ โอ้โห
เอา คัตเตอร์กูหายไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว
โอ้โห
เลย
โอ้ย ส่งงานครับส่งงานดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้ หมาแท้มันนี่ ต้องขอบคุณเหยื่อ นางก๊อฟนะครับสุดยอดจริงๆครับผมดูสิ แต่ละตัวไม่ใช่เล่นๆนะครับไม่ใช่ขี้ๆนะครับ แต่ละตัวนี่คือสุดจริงๆล่ากันไม่หวาดไม่ไหวครับ โอเคครับผมวันนี้ส่งงานแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ